สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง Ekkalak Farm นะครับวันนี้พบกับผมอาจารย์นิงเช่นเดิมนะครับก็พบกับ Ekkalak เข้าสวน อี พี หกแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีคลิปดีๆนะครับที่อยากจะมานำเสนอพอดีเนี่ยจำได้ไหมว่าที่ผมเคยโพสต์เรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ใบโหระพาเนี่ยต้นแบบเนี้ยที่ผมเคยเพาะต้นหนึ่งเนี่ยมันโตเป็นขนาดนี้แล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ยแต่มันมีต้นเดียวอะดิทีนี้อันนี้เราเลี้ยงในน้ำนะนะครับเดี๋ยวให้ดูรากเขาแบบนี้นะครับนี่รากเขาแบบนี้เลยรากใหญ่มากนะครับกินน้ำเยอะมาก นะครับทีนี้เนี่ยผมมองว่ามันมีต้นเดียวเราจะทำยังไงให้มันมีหลายต้นแล้วก็เด็ดกินไปแล้วมันไม่ทันที่ผมตัดกินไปบ้างแล้วนะนะครับผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ย เราเอาต้นเดียวของเราเนี่ยมาขยายให้มันเป็นหลายๆต้นไหมนะครับเช่นเออเราแตกจากต้นเนี้ยที่เราอันนี้ต้นนี้เราเพาะเมล็ดนะเรามาขยายให้มันเป็นหลายๆต้นเฮ้ยเราจะทำยังไงนะครับก็เลยไปหาวิธีเพาะอ๋อตัดกิ่งออกมามาแช่น้ำในรากนะครับเพื่อให้รากมันออกแล้วเดี๋ยวเราไปขยายเป็นหลายๆต้นกันลองดูว่ามันจะได้ผลไหมวันนี้มาเรามาลองพร้อมกันเลยผมก็ยังไม่เคยนะคลิปนี้คืออัดแล้วก็ลองพร้อมกันเลยนะครับก็โอเคนะครับวิธีการนะอุปกรณ์ก็จะมีนี่ต้นโหระพาหรือถ้าใครไม่มีต้นโหระพาแบบนี้ก็ไปซื้อใบโหระพาสดๆมานะครับที่ตลาดหรือที่อะไรก็ได้เลือกที่มันสดๆนิดนึงแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอุปกรณ์ต่อไปนะครับที่เราจะมีนะครับก็คือขวดน้ำเก่าๆใบนี้ใบหนึ่งขวดน้ำเก่าๆที่ที่ที่กินหมดแล้วนะนะครับแล้วก็กรรไกรนะครับคัตเตอร์อันนี้คัตเตอร์นะครับแล้วก็มีคัตเตอร์นะครับแล้วก็ น้ำแล้วก็ที่สขาดไม่ได้ไปไหนแล้วแต่ผมหาก่อน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอันนี้กระตุ้นการเจริญรากนะครับวิธีทำนะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวก่อนที่เราจะตัดนี่เรามาตัดขวดก่อนขวดเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับเราจะใช้กันขวดเดี๋ยวตัดอันนี้ออกก่อนนะครับ ทำไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะนะครับแล้วคัตเตอร์มันจะมีรอยนะครับตรงนี้เราจะเอาแค่ครึ่งเดียวพอนะเพื่อเราจะเอาฝาไปฟั่มนึกภาพออกไหมเอาฝาไปฟั่มเดี๋ยวผมจะลองนะ อ่าเดี๋ยวตัด ให้มันเป็นรูปกลวยออกมานะนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยตัดเป็นรูปกลวยออกมาเอาเอาคร่าวๆแล้วกัน นะครับ อ่ะเราก็จะได้แบบนี้ออกมาสองท่อน จริงๆเราจะเอาท่อนไปทำแบบนี้ไงเนี่ยแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาเจ้าใส่ตรงนี้อันนี้อุปกรณ์ได้แล้วแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราไว้อย่างเงี้ยเราเราใส่น้ำเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นขึ้นตะไคร่เราก็หากระดาษอะไรก็ได้นะครับมาห่อตรงนี้ไว้ นะครับมาห่อไม่ให้ไม่ให้มันโดนแดดอะนะครับไม่ให้มันโดนแดดแบบนี้นะครับมาห่อแบบนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะค่อยห่อทีหลังเดี๋ยวผมทำให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวข้าห่อไปแล้วเนี่ยใส่น้ำแล้วเพื่อนๆจะมองไม่เห็นนะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราทำตรงนี้ก่อน ตูดมันนี่นิดนึง นะครับ นี่นะนะครับเราก็เอาน้ำใส่ น้ำเปล่าๆเรานี่แหละเอาน้ำใส่ไปนะครับ ประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอากิ่งของใบโหระพามาแช่อ่ะโอเคแบบนี้ได้แล้วเราก็ใส่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นนิดนึงนะครับเพื่อกระตุ้นรากนิดเดียวไม่ต้องเยอะ นี่เพิ่งไปซื้อมาเลยนะเนี่ย อ่ะโอเคใส่ไปแค่นี้พอนะครับนิดเดียวพอ นะครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้เราได้น้ำแล้วนะเราได้ฝาตรงนี้แล้วอันนี้เราไม่เอาฝาแกะฝาออกนี่ต่อไปเราก็ไปเลือกอ่ะเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อน เราไปเลือกอ่ากิ่งพันธุ์นะครับที่จะเอามาต่อ นะครับแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเป็นต้นอย่างนี้นะก็เลือกกิ่งใหญ่ๆนะที่เป็นตามันตัดอย่างนี้ นี่ได้มาแล้วหนึ่งกิ่ง ตัดที่มันเป็นตาตามันนะ เนี่ยสอง กี่กิ่งดีสาม เอาที่ที่มันเป็นกิ่งใหญ่ๆนะเพื่อนๆดูกิ่งใหญ่ๆนะครับ <coughs> ผมก็ยังไม่เคยทำนะครั้งนี้ครั้งแรกนะเรามาลองพร้อมกันเลยนะ สี่ได้ไหมเพราะเขาตัดไปแกงบ้างแล้วไงมันก็เลยเหลือกิ่งไม่เท่าไหร่ผมก็คิดว่าจะทำคลิปช้าไปนะครับ เขาตัดไปแกงแล้วก็ตัดไปปลูกบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูหลายๆกิ่งนะว่ามันได้ไหม นะครับ ผมก็เลือกไม่ถูกหรอกเอากิ่งเขาบอกให้เอากิ่งที่เป็นตาที่มันมีตามัน อ่ะ นะที่มันใกล้ๆกลิ่นหอมมากนะมีต้นเดียวอ่ะอันนี้วางไว้ก่อน เราได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาเลาะตรงนี้ออกเลาะใบออก เอาที่เป็นตาไว้นะครับเอาที่เป็นตาตรงนี้ไว้เลาะใบออก เดี๋ยวรากมันจะแตกตรงตานี่แหละ เราออกให้หมดเลย เหลือใบเลี้ยงไว้นิดเดียวพอ ไว้ให้มันรับแสงอาทิตย์นะครับ แต่เหลือไว้แค่นี้พอนะตัดแบบนี้นะ เห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นนะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสักเกือบเกือบหกโมงแล้วนะอากาศเย็นแล้วแต่ว่าอากาศมันดีผมก็เลยมาทำคลิปว่าเออ นึกได้เดี๋ยวปล่อยไว้เดี๋ยวหมดอีกเดี๋ยวเขาเอาไปแกงกันหมดไม่มีตัดอีกได้สองแล้วนะครับ ตัดไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ใช้ฝีมือหน่อยนะงานฝีมือหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ตัดอยู่ก็ตัดพร้อมๆกันไปเลยถ้าใครทำดูคลิปนี้นะ นะครับ ใบตรงนี้ก็ต้องไม่ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะเอาไปใช้ได้นะเอาไปผัดได้เอาไปให้เก็บไว้ในตู้เย็น เผื่อใครก็จะผัดไปอะไรนะผัดพริกแกงเราก็เอาไปผัดได้นะครับ อย่าไปทิ้งนะเสียดายเนี่ยใช้ได้นะหอมด้วย อันนี้เป็นเป็นโหระพาที่ผมเพาะเมล็ดนะนะครับซื้อมาซองหนึ่งเพาะคือเหลือรอดต้นเดียวเหลือรอดอันเดียวนี่แหละ ที่เหลือตายหมด ตอนตอนนั้นไม่ได้ดูแลไงว่าจะทำคลิปไปแหละแต่เดี๋ยวเดี๋ยวทำย้อนหลังให้ใหม่นะครับ อันนี้ แต่ว่ามันรอดต้นเดียวแต่มันเยอะนะเนี่ยนะผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเรามาขยายดีกว่าให้มันเยอะๆแต่ว่าขยายตรงนี้ผมก็จะปลูกแบบน้ำเหมือนเดิมนะ นะครับจะปลูกแบบน้ำเหมือนเดิม รูดแล้วช้าเรื่อง <laughs> ไปใช้ไกลๆแล้วนะฮะ เด็ดดีฝ่าเร็วฝ่านะครับ เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแช่น้ำไว้สักวันสองวันนะครับเรามาดูว่าเขาแตกรากไหมนะครับ เรามาลุ้นกันเลยเพราะว่าอันนี้คือการทดลองทำพร้อมกันเลยเพราะผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน นะครับแต่คิดว่าเฮ้ยเราเคยเอาแบบที่มันเป็นกิ่งมาตัดมาแช่มาแช่น้ำไงแล้วมันงอกใช่ไหม เอามาปักในดินน่ะสังเกตว่าเวลาเราซื้อมาจากตลาดแล้วเราก็ไปปักไว้ในดินแล้วมันก็โตตอนนี้เราก็เลยเอาลองเอามาปลูกในน้ำ เนี่ยเนี่ยได้แล้วอันนี้อย่างที่บอก ใบเนี่ยอย่าไปทิ้งนะ หอมแล้วเนี่ยเอาไปผัดนะครับไผ่กำลังสวยเลยนะเก็บไว้ก็กิ่งได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอ่อจริงๆเขาต้องเอาใบออกอีกนะใบบนเนี่ย มันเยอะไป เดี๋ยวมันไม่ออกราก เหลือไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงนิดนึงแล้วกันจับมารวมกันแบบนี้นะครับจับมารวมกันแบบนี้ เอามันจะมีตามันอะที่เป็นตาตรงนี้รากมันจะออกตรงตาแบบนี้นะครับเอาจุ่มในน้ำ อืม ต่อแบบนี้ไว้ วันนี้เราทดลองพร้อมกัน กับผมอาจารย์นิ้งนะได้ประมาณนี้นะลองประมาณนี้แล้วกันทีนี้เนี่ยไอ้ฝาขวดอะไปไหนละเนี่ยมันใหญ่เนี่ยมันใส่มันใส่แล้วมันหลวมผมมีไอ้เนี่ยฟองน้ำเก่าๆของผมอะเนี่ยฟองน้ำที่ว่าเราเราเอาไปปลูกผักสลัดแล้วอะ เดี๋ยวพันสูงหน่อยแล้วกันเราแช่น้ำเยอะๆหน่อย พันให้มันหนาขึ้นมาเพื่อมันลงปากขวดแล้วมันจะได้แน่นเนี่ยแหละมันจะได้ลักษณะประมาณแบบนี้นะ เราก็เสียบลงไป ลงไปเนี่ยดื้ออีกไม่ยอมลงปากขวดดื้อดื้อ อืมนี่อ่ะมันจะได้ลักษณะประมาณแบบนี้นะ นี่แบบนี้ได้ประมาณแบบนี้แล้วเราก็เอาไปแช่ในน้ำที่เราผสมไว้เมื่อกี้ ปุ๊บเอาไว้แบบนี้เลยโอเคพอดีเป๊ะเลยนะครับมาได้แบบเนี้ยนะครับลองพอดีเป๊ะแล้วก็อย่าลืมนะครับไปไหนแล้วกระดาษ กระดาษนี่นะครับเอามาห่อแต่ตัดก่อนมันยาวเมื่อกี้ วันนี้เราทำให้ดูแบบพร้อมกันเลยนะนะครับ คลิปยาวนิดนึงไม่เป็นไร อ่ะ กระดาษแบบนี้ปุ๊บเราก็ห่อกระดาษ ห่อแบบไม่ต้องไม่ต้องปิดหมดก็ได้เราจะได้รู้ว่ารากออกตัดออก ให้เหลือช่องว่างไว้นิดนึง เนี่ย เนี่ยเนี่ยเหลือแบบนี้ไว้เหลือแบบนี้ไว้เราจะได้มองเห็นเวลารากออกนะครับแล้วเราก็เอาสกอตเทปมา แปะ เอาสกอตเทปมาแปะไว้ ที่เราห่อเพราะอะไรรู้ว่าเพราะว่าเวลาแดดมันโดนน้ำเนี่ยมันจะเป็นตะไคร่ไงเราก็เลยเอาห่อบังแดดไว้ นะครับเรามาแช่ไว้อย่างนี้ เราไม่รู้ว่ามันจะงอกกี่ต้นนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเขาบอกว่าอ่าถ้าที่ลองศึกษามาเขาบอกเอาไว้สักสองสองวันสองสามวันเนี่ยรากจะเริ่มแตกก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูแต่ละวันเลยวันนี้วันนี้วันที่ อ่ายี่สิบห้าพฤษภาคมหกห้านะครับ เวลาก็ประมาณหกโมงเศษๆนะครับอันนี้เราก็มาห่อไว้แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเฮ้ยยี่สิบหกรากออกไหมยี่สิบเจ็ดรากออกไหมนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับการขยายพันธุ์นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเนี่ยเราผมเว้นช่องว่างไว้เพื่อจะดูว่ารากมันออกไหมนะครับอันนี้เราก็ไปตั้งไว้ในที่ร่มๆนะครับแสงแดดไม่จัดรอให้เขาแตกรากออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแตกรากเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันว่าแตกเสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันในวันที่รากเขาออกแล้วกันคลิปนี้ก็หยุดตรงนี้ก่อนนะวันนี้วันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเราไปลุ้นกันว่ารากแตกไหมนะครับโอเคไป ไปรอลุ้นกัน เรามาดูใบโหระพาที่เราทำกันไว้มั่งผ่านไปสองวันแล้วนะครับถ้าที่เราแง้มดูอย่างเงี้ย รากยังไม่ออกนะครับแต่ใบเขาอยู่ไหมใบเขายังอยู่นะนะครับแต่เรายกดู รากเขามีไหมเนี่ยรากยังไม่ออกเลยนะครับลองแช่ไว้ก่อนแล้วกันอันนี้เพิ่งจะผ่านไปสองวันนะครับ แต่ดูว่าเขาจะออกวันไหนเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับอาจที่อาจจะเป็นที่เพราะผมไว้ใบเขาเยอะหรือเปล่าไม่รู้เรามาลุ้นกันแล้วแต่เขาไม่ได้เน่านะ นะครับข้างหน้าก็คงตายแล้วแต่นี้เขาไม่เน่าเดี๋ยวเรามารู้กันอีกสองสามวันเนี่ยรากเขาออกไหมแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเช็คนะครับว่ารากของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างวันนี้เข้าวันที่ห้า นะครับที่แช่น้ำบางคนบอกว่าสองวันออกรากผมไม่เห็นนะครับเท่าที่เราดูเนี่ย เริ่มเห็นรากขาวๆแล้วนะครับเดี๋ยวลองยกดู อ้าวเริ่มแตกรากออกมาแบบนี้แล้วนะครับโอเคทุกต้นไหมเนี่ย นะครับน่าจะแตกทุกต้นแล้วนะครับแบบนี้แล้วเดี๋ยวพอมันแตกรากปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราเอาไปลง กล่องกันแล้วเดี๋ยวเราให้ปุ๋ยแล้วก็เลี้ยงเขาไว้แล้วดูว่าเขาจะโตตามต้นแม่เขาแบบนี้หรือเปล่านะครับยังไงก็เดี๋ยว ผมจะอัดคลิปเรื่องของการย้ายเขาแล้วกันเอาว่าเอาลงกล่องลงยังไงนะครับในเมื่อเขามีรากแบบนี้แล้ว นะครับน่าจะให้ปุ๋ยได้แล้วนี่แบบนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเอาเดี๋ยวหัก นะเดี๋ยวพรุ่งนี้รากเขาน่าจะออกมากกว่านี้นะครับโอเคหรือว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับห้าวันนะถึงจะออกรากนะครับใบก็เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับตอนนี้ก็เมื่อวานที่เราดูไปว่ารากเขาออกแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะผมจะย้ายลงกล่องแล้วนะลงกล่องปลูกนะครับโดยการกล่องตรงนี้เนี่ยเราก็จะปลูกแบบผักไฮโดรโปนิกเลยนะครับเพราะวันนี้ที่เราจะเอามาเดี๋ยวเราดูวันนี้มั่งนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับแบบนี้ต้นอยู่นี่นะ นะครับรากเขาเป็นขาวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนะเนี่ยรากเขาออกแล้วเดี๋ยวพอรากออกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาลงกล่องแล้วก็เลี้ยงน้ำปุ๋ยกันแหละนะครับก็จะทำเหมือนผักสลัดทุกอย่างเลยนะครับแต่อันนี้งอกกี่ต้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันใบมันเยอะไปหน่อยนะครับมันก็เลย แตกรากช้านะครับแบบนี้นะ แต่กลิ่นหอมอยู่นะครับทีนี้เราจะเอาลงกล่องปลูกกันเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาเตรียมน้ำในกล่องปลูกก่อนก็เช่นเดิมก็ทำเหมือนผักสลัดเลยนั่นแหละนะครับก็ กล่องนะครับที่เราจะใช้นะครับตอนนี้ก็เป็นกล่องแบบกล่องกุ้งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ นะครับเป็นกล่องกุ้งแบบนี้นะครับก็จุน้ำยี่สิบสี่ลิตรตอนนี้ผมใส่น้ำไปแล้วนะครับยี่สิบสี่ลิตรการใส่น้ำก็คือเอากล่องวางเอาถุงดำปูนะครับไซส์สามสิบหกคูณสี่สิบห้าตัดตูดออกตัดด้านข้างสองข้างนะครับมันจะใช้ได้สองใบผมก็เอามาปูในนี้ใบหนึ่งแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับน้ำผมก็จะใส่เกือบเกือบเต็มขอบเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ให้ปุ๋ยกันอัตราปุ๋ยวันนี้เนี่ยนะครับที่จะให้ของของผักโหระพาเนี่ยผมให้ที่สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรก่อนละกันยืนพื้นไปก่อนง่ายๆก่อนนะครับสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเดี๋ยวให้ปุ๋ยยังไงเดี๋ยวเรามาใส่กันเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ นะครับมุมกล้องมันไม่ได้มันจะไม่เห็นผมนะแต่จะให้เห็นวิธีการทำตรงนี้แล้วกันอันนี้เราใส่น้ำแบบนี้เนี่ยเมื่อกี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยรากที่เราใส่มามันยาวใช่ไหมไอ้ก้านเนี่ยเราเอาน้ำออกหน่อยหนึ่งมันเยอะไป นะครับ เออเอาน้ำออกนิดนึง นะครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งอ่า อ่าถ้าประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสักจุกล่องบรรจุยี่สิบสี่ลิตรใช่ไหมอันนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบสามลิตรแล้วกันนะครับยี่สิบสามลิตรปุ๋ยสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับเอาสามไปคูณยี่สิบสามนะครับมันก็จะได้อยู่ประมาณสัก อ่าหกสิบ ใช่ไหมหกสิบหกนะครับวันนี้ผมใส่แค่หกสิบแล้วกันนะครับก็ดึงมานะครับแบบนี้ใส่ปุ๋ย A ก่อนเหมือนเดิมนะครับใส่ปุ๋ย A ก่อน นะครับสามหลอดแล้วกันสามหลอดก็คือหกสิบนั่นแหละหลอดละยี่สิบซีซีนะครับแบบนี้ก็ใส่ไปสามหลอดอันนี้ปุ๋ย A นะนะครับล้างไซลิงนิดนึงแต่ต้องใช้ปุ๋ย B นะครับ เอ่อแล้วเราก็คนให้ให้มันเข้ากันแล้วกันนะครับแบบนี้ ทำเหมือนผักสลัดทุกอย่างเลยเหมือนเตรียมน้ำผักสลัดทุกอย่างเลยนะครับแต่เราเปลี่ยนจากผักสลัดหรือผักขึ้นช่ายของเราเนี่ยเป็นใบโหระพาเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเวลาที่เราให้ให้น้ำปุ๋ยแล้วเนี่ยนะครับเขาเขาจะโตไหม นะครับกล้องอาจจะไม่ได้เห็นหน้าผมนะนะครับเพราะว่าผมจะให้เห็นวิธีการทำตรงนี้อ่ะโอเคใส่ปุ๋ย A ไปแล้วเล่นเดิมปุ๋ย B ผมก็จะบอกให้ใส่เหยือกแบบนี้ก่อน นะครับเพื่อจะกวนในเหยือกตรงนี้ก่อนก็ หกสิบซีซีเช่นกันนะครับก็ดึงมานะครับ หนึ่ง สามหลอดนะครับก็จะได้หกสิบซีซีเหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้ไม่ได้ปรับค่า พี เอช ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะลองดูว่าเลี้ยงสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับสำหรับอ่าใบโหระพามันจะโตไหมสมมติอ่อนก่อน นะครับเมื่อเรากวนในกล่องแล้วเราก็เทกลับไปแล้วก็กวนในกล่อง พยายามกวนนานๆนะครับให้มันทั่วๆให้น้ำเนี่ยมันเข้ากันให้ได้ดีนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเราได้น้ำปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาฝามาปิด ผมเอาฝานี้แล้วกันจริงๆใช้ฝาแปดก็ได้นะแต่ว่าฝาแปดผมเจาะไม่ทัน ผมเอาฝาสิบห้ามาลงแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมไอ้ช่องว่างๆผมก็เอาอะไรปิดเอา นะเดี๋ยวใส่ฝาให้พอดีก่อน อืม ฝามันสูงกดลงนิดนึง อ่ะตอนนี้เราก็จะได้กล่องสำหรับปลูกแล้วทีนี้เราไปดู ไอ้ตัวนี้ของเรานะครับใบโหระพาเนี่ยนะครับ แบบนี้ลงมานะครับเราดึงออกมาก่อน แบบนี้นะครับที่เราพันไว้ เห็นไหมแต่ละต้น นะครับ ก็จะแตกรากออกมาแบบนี้โอ้โหต้นนี้แตกเยอะมันจุ่มน้ำเยอะมันแตกตรงตาเนี่ยนะครับมันแตกตรงตามันแบบนี้นะครับ แล้วเราจะเอาใส่ถ้วยยังไงอะนะครับอืม เดี๋ยวก่อนนะครับ เราก็เอาถ้วยมาถ้วยปลูกอ่านี่คือถ้วยปลูกนะครับถ้า นะครับถ้าเราเอาใส่ถ้วยยังไงเนี่ยนะครับถ้าอย่างเงี้ยนะครับพวกมันจะเห็นว่ามันใส่ไม่ได้มันหลุดเห็นไหมฉะนั้นเราเอาฟองน้ำเก่าๆนะครับฟองน้ำเก่าๆที่ที่มันที่เราปลูกผักสลัดแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะมันจะมีรอยบางนี้เราก็มาฉีกข้างๆนิดนึง ฉีกแบบนี้ นี่นะครับมันจะลักษณะประมาณนี้แล้วเราก็เอา เอาใบโหระพาของเราไปใส่แบบนี้ นี่ นะครับมันก็จะใส่ถ้วยได้แล้วเพราะมันมีที่ยัดเราก็ไปใส่ถ้วยแบบนี้ นะครับ ค่อยๆนิดนึงนะเนี่ยเราเลยใช้ฟองน้ำ เนี่ยมันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้จะไม่เห็นหน้าผมนะเนี่ยอยู่มาแล้วเราก็เสียบลงไป ในกล่องปลูกที่เราจะปลูก แบบนี้อ่าเห็นไหมมันตั้งเป็นต้นได้แล้วอาจจะทำให้ดูอันอื่นแล้วกัน นะครับอันนี้คือวิธีการเอาเข้านะ ฉีกฟองน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาหุ้ม จริงๆมันต้องตัดตรงนี้ออกด้วยแหละแต่ว่าผมขี้เกียจตัดแล้วเอามันยาวๆแบบนี้แหละ นะครับ เนี่ยเพราะยังไงเดี๋ยวรากมันก็ออกมันก็จะยึดเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ใส่ แบบนี้ใส่เอาอันไหนที่มันเห็นนะอันนี้ก็ได้อะ เนี่ยมันก็จะตั้งเป็นต้นแบบนี้นะครับมันมีกี่ต้นเนี่ยนะครับแต่ทำให้ดูให้หมดเลยแล้วกัน ไหนๆก็เสียเวลามาแล้วคลิปอาจจะยาวนิดนึงก็เพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะ ใส่มันหมดนี่แหละ อืม ไอช่องว่างๆอ่ะของฝาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาเอ่อ ฟองน้ำมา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 ปิดไว้แล้วกันนะครับจริงๆมันต้องใช้ฝาแปดแต่แหละแต่ว่า ฝาแปดมันเอาไปปลูกผักสลัดหมดแล้วไม่ได้เจาะนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปทำงานไม่ทัน เอามาหุ้มไว้แบบนี้หุ้มที่เราหุ้มไว้เนี่ยเพื่อจะยึดถ้วยกับฟองน้ำให้มันอยู่นะครับ แต่ถ้าใครจะตัดตรงนี้ให้มันสั้นแล้วรากมันอยู่นี้แล้วก็ได้นะแต่ผมขี้เกียจตัด ผมใส่มันอย่างนี้แหละ อืม นะมันจะออกตามตามันรากอ่ะ แต่ผมว่ามันน่าจะโตนะ เพราะว่ามันได้ปุ๋ยได้อะไรต่างๆเพราะเราอยู่ที่สามซีซี ยังไงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันโตหรือไม่โต ถ้าได้ผลก็เดี๋ยวเราขยายให้มันเยอะเลย นะครับมันก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่เร็วอีกวิธีหนึ่งนะครับฟองน้ำนี่ใช้ฟองน้ำเก่าที่เราปลูกผักสลัดแล้วมันไม่ขึ้นนะ นะไม่ต้องไปเอาฟองน้ำใหม่เอาฟองน้ำเก่าที่เราปลูกผักสลัดไม่ขึ้นเนี่ยเราแค่เอามายึด มายึดโคนต้นกับฟองน้ำให้มันอยู่เท่าเท่านั้นเองนะครับ อืม ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยเออฉีกไม่ออก นะครับเอาช้าแมว นะ ต้องใจเย็นๆนะใจเย็นๆผมรีบไปนิดนึงเพราะว่า มันจะเจ็ดโมงแล้ว <laughs> จะครับจะไปต้องไปทำงานแล้วเสียดายมุมกล้องมันไม่เห็นหน้าผมตอนทำไม่เห็นตอนพูดเอาเห็นวิธีการทำแล้วกันนะครับ อีกสองอันนะ เป็นการเอาฟองน้ำที่ที่ที่เราไม่ได้ใช้แล้วมาใช้ประโยชน์ด้วยนะครับดีฝาทิ้ง ดีฝาทิ้ง อืม อีกอันนึง รากมันจะออกตามตาของเขาที่เราบอกว่ารากมันจะออกตามตาของของกิ่งที่เราเอาไปชำมานะนะครับ เอาไงให้เห็นอ่ะโอเคนะครับอ่ะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพอีกทีหนึ่ง นะครับหลังจากที่เราลงเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ละต้นก็จะตั้งแบบนี้นะครับ เห็นไหมแล้วเดี๋ยวเรารอดูเขาโตกันว่าหลังจากที่เราลงกล่องไปแล้วประมาณเนี้ยสักห้าหกวันเนี่ยรากเขาแตกเยอะไหมแล้วใบที่เขามีอยู่เนี่ยมันจะแตกขึ้นมาเยอะมันจะแตกกิ่งได้เยอะไหมนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะไปลงคลิปกันส่วนไอ้ช่องว่างๆแบบนี้ที่ไม่มีก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนฝาเป็นฝาแปดนะครับจะได้ไม่ต้องเอาถ้วยเปล่าๆมาอุดตรงนี้เพื่อไม่ให้แสงแดดลงนะครับก็ลักษณะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวญาติไม่ได้ยกแล้วนะครับมาถึงน้ำเนี่ย รากอย่างเงี้ยเห็นไหมยาวๆนะครับแบบนี้เลย อ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันมีรากหน่อยๆ นะครับเดี๋ยวดูว่ารากเขาแตกเพิ่มไหมนะครับอันนี้เราก็เอาลงลงไปเลยแล้วกันนะครับ นะครับลักษณะในการลงก็ประมาณนี้ก็ลงเหมือนคล้ายๆผักสลัดเรานั่นแหละนะครับก็คือเตรียมน้ำออกมาแล้วก็เอาเอากิ่งที่เราไปแช่น้ำไว้ที่รากออกเอามาใส่ฟองน้ำใส่ถ้วยแล้วก็เอาลงนะครับก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันว่าผ่านจากนี้ไปอีกห้าวันเนี่ยโตขึ้นไหมรากเป็นไงบ้างใบแตกมาใหม่แล้วเดี๋ยวผมเก็บสถิติให้ดูแล้วเราไปสรุปคลิปกันนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันแล้วกันนะครับไป อ่ะนะครับครับผมเรามาดู ใบโหระพานะครับหรือมาอัปเดตนะครับว่าหลังจากที่เราลงกล่องไปแล้วเนี่ยนะครับได้สักสิบกว่าวันเขาเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆดูการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างที่เราบอกว่าเฮ้ยตอนที่เราลงเนี่ยจะกิ่งหนึ่งจะมีแค่ใบข้างบนกระจุกเดียวนะครับนะตอนนี้ดูดูเพื่อนๆดูนะ นะครับดูต้นนี้ นะเริ่มกระจัดกระจายแบ่งสาขาเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยเริ่มมีกิ่งกิ่งตอนที่เราลงจำได้ไหมมันจะมีแค่กระจุกนี้กระจุกเดียวเนี่ยตอนนี้เราตัดตอนมามันออกดอกแล้วด้วยนะครับโตดีเหมือนกันนะมาครับใบเรียวสวยแล้วก็หอมนะครับถ้ายืนแค่ข้างผมเนี่ย นะครับมันจะได้กลิ่นหอมออกมาเลยนะครับเดี๋ยวเราดูรากเขาบ้าง นะครับโอ้ อ่ะนะอันนี้คือรากของเขานะครับ วันนั้นเราจำได้ไหมมีแค่เส้นสองเส้นเองที่เราลงกล่องกันนะครับพอลงไปสิบวันดูรากเป็นไงนะครับเต็มเลยนะครับอันนี้ก็เราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะโต นะครับเป็นแบบต้นแม่ของเขาอันนี้ต้นแม่ของเขานะครับต้นแม่เขาเริ่มแก่แล้วใหญ่และออกดอกเต็มเลยนะครับอันนี้คือต้นแม่ของเขาที่เราขยายออกมาอันนี้ก็เดี๋ยว สามารถที่จะตัดนะครับแล้วก็ขยายได้อีกนะครับต้นแม่เขาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำอีกรอบนึง นะครับเพื่อจะได้อ่า ใบโหระพานะครับไว้ใช้เยอะๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราไม่ต้องรอต้นใหญ่แล้วนะครับให้เพื่อนๆรู้ว่าเนี่ยเขาเติบโตได้นะครับในแบบที่เราทำแบบนี้จากหนึ่งต้นนะครับเราขยายเป็นเอ่อเกือบสิบต้นเลยนะครับก็สามารถขยายได้อีกอันนี้ก็เริ่มโตเริ่มมีกิ่งเริ่มอะไรแล้วนะนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันนะครับก็ลักษณะก็จะโตเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันไม่ยากเลยนะครับในการย้ายเนี่ยซึ่งอย่างที่บอกว่าเราไม่เคยทำแล้วเราก็ทำพร้อมกันวันที่เราทำให้ดูว่าเราใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกินกี่วันเองนะครับเราก็จะได้ต้นโหระพาแบบนี้อันนี้ต้นแม่นะครับ นี่นี่ให้ดู อันนี้ต้นแม่เริ่มแก่แล้วนะเนี่ยต้นแม่ต้นเดียวนะอันนี้เพาะเมล็ดนะครับเกิดจากการเพาะเมล็ดแล้วเราก็ไปแตกกิ่งเป็นต้นลูกแบบที่ อ่าเราทำกันนะครับอันนี้คือต้นแม่ของเขานะครับก็ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้นะครับอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับยกฝามาเลยอ่ะนะครับแบบนี้โตแล้วนะ อันนี้รากเขานะครับจำวันที่เราลงรากกันได้นะนะครับก็ประมาณนี้นะก็ไม่ยากนะครับจากหนึ่งแยกเป็นสิบนะครับแล้วเดี๋ยว มันไม่ได้แยกเป็นสิบหรอกนะครับเดี๋ยวผมจะแยกอีกนะครับเดี๋ยวผมจะแยกอีกแล้วก็ให้มันมีใบต้นๆเนี่ยมันกลิ่นมันหอมถ้าเพื่อนๆได้ได้กลิ่นที่เข้าไปในนี้ได้จะได้กลิ่นเลยนะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้การย้ายนะครับหรือการแตกจากหนึ่งต้นของใบต้นใบโหระพาเนี่ยเป็นสิบต้นนะครับเราก็ทำให้ดูแล้วขั้นตอนต่างๆก็มีประมาณนี้น่าจะทำไม่ยากอันนี้ปลูกแบบไฮโดรนะปุ๋ยนะครับผมให้แค่เท่าผักสลัดเลยคือสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรให้เขายาวไปเลยนะครับแล้วเขาก็เดี๋ยวเขาจะเติบโตเองรากเขาจะขาวปกติจะโตพอดีไม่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 อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แรงเกินไปนะครับยังไงก็ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Ekkalak Farm ไปด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่ต้องการจะติดต่อบางคนหาช่องทางติดต่อผมไม่ได้ตามนี้เลยนะครับโทรเฟซนะครับแล้วก็ไลน์นะครับตามนี้จะสั่งซื้อสินค้านะครับจะปรึกษานะครับหรือมีเรื่องอะไรต่างๆก็สามารถติดต่อทางนี้ได้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็เราไปเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ